เอาวิธีใช้ยังไงนะ
ใช้ไง
ใช้เนี่ยดู
นี่เหรอ
จ้ะ
ตรงนี้เราเหยียบตรงนี้
อ่าฮะ
ของ ride height เนี่ยมันจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเองแล้วเครื่องมันจะหันหัว
อ๋อตรง อ๋ออ๋ออ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
ดูลูกศรสีขาวๆน่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวามันก็จะเปลี่ยนมุมมองเพราะว่าหัวมันจะหันไปทางนั้นเนี่ยตรงนี้ตอนนี้ใต้นี้มันมีตอแล้วก็มีปลาอยู่ตรงตอนี่
อ่าอ่านี่ไงนี่ไงปลาเห็นละเห็นละเห็นปลาละเห็นปลาละกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าเอออ๋อนี่ปลา
สองตัว อ่าฮะ ใช่ครับอันนี้เป็นตอไม้ข้างล่างที่อยู่ตรงหัวเรือเนี่ยห่างไป4
อ่า อ๋อ อ๋อ
เมตร3 เมตรละตรงนี้เหลือ2 เมตร3เมตร
ไหนไหนระยะ
นี่ไงระยะข้างหน้าอันนี้ระยะความลึกอันนี้คือปลาที่อยู่หน้าตอตัวใหญ่ด้วย
แสดงว่าตอนนี้
อันนี้คือสเกล1 เมตรปลาอยู่ประมาณ50 เซนตัวเนี้ย
อยู่ใต้เรือเราประมาณ50
ครับ
เซน
ตัวปลาอยู่ประมาณ50 เซนครับ
อือหือ
อยู่ใต้เรือไป5
ไปละ
เมตร6 เมตร
อืมใต้เรือไป6 เมตรแสดงว่าเราทอยเหยื่อไปข้างหน้าก็
นี่ข้างบนนี่ก็มีเนี่ยปลาเล็กๆกันเต็มเลยข้างบนอยู่ผิวน้ำประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยอยู่เป็นฝูงเลยหัวเรือฝูงใหญ่เลย
อ่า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  อ๋อ
ห่างไป4 เมตร
สเกลตารางบอกโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่ห่างไป4 เมตร
อืม แล้วตอนนี้คือเราปักสมอใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เราสู้ลมกับน้ำอยู่น้ำมันไหลมา
สู้ลมกับน้ำอยู่
น้ำไหลขึ้นเราหันหัวสู้อยู่
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็สมอทำงานก็คือ
อย่างนี้คือเรานั่งทำอะไรก็ได้เลย
โหมด anchor lock ใช่แล้วครับเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อ่า
แล้วนั่งจะตีปลาจะตกปลาอะไรก็ทำไปครับ
เท่าไหร่นะอันเนี้ย
อันไหนครับ
เนี่ยเครื่องตัวเนี้ย
129,000ครับ
129,000ครับ Garmin froce โหมัน แค่ตัวเครื่องก็พอใช่ไหม
ได้ตัวเครื่องได้ foot control
เริ่มต้นแบบเริ่มต้นแบบเริ่มต้น ไม่
และรีโมท
รีโมท
และรีโมท
นี่แสนกว่าบาทใช่ไหมเนี่ย
แสนกว่าบาท
นี่แสนกว่าบาทชุดนี้
แต่ว่ารีโมทมันเจ๋งยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูนี่รีโมทเจ๋งงี้สมมุติว่าเราอยากเรากดล็อกออกมาแล้วใช่ไหมเราอยากจะไปข้างหน้า
อ่าฮะ
เราก็ กดคันเร่งให้มันเดินไปนะเราก็ใช้รีโมทแบบนี้ เดี๋ยวนะกดผิดปุ่ม นี่อยากจะไปไหนก็กดคันเร่งไปกดปุ่มนี้ค้างไว้ก็ชี้ไป
อ๋อ ไปตามรีโมท
อันนี้ไงรีโมทเลี้ยวซ้ายไปละซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อโอ้ยโอ้ยสบายว่ะโอ้ยพวกเรือคนขี้เกียจนะ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น คนขี้เกียจ
อ่ะ
ไม่ได้ขี้เกียจครับนี่ช่วยให้ผ่อนแรงสบายอยู่ตรงไหนของเรือก็ได้
อ่าฮะ
เลี้ยวขวา
อืม
ก็เลี้ยวรีโมททางไหนหัวเรือไปทางนั้นครับ
โอเคโห โอเค ความเร็วเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ตอนนี้ความเร็ว 1.6 นอตครับ
1.6
มันเร่งได้มากกว่านั้นครับมันเร่งได้ประมาณเกือบ5 นอต
โอ้นี่จีมาแล้วมาแล้วความเร็วมาแล้ว
ลองเร็วให้ดู เนี่ยความเร็ว
ความเร็ว เอาวิ่งตามไม่ทันนะเอาวิ่งตามไม่วิ่งตามเหนื่อยอ่ะโอ้โหความเร็วความเร็ว
ตอนนี้อยู่ 3.7 น็อต 3.8 3.8 น็อตมีความเร็วบอกที่นี่ครับ
3.8 อ่ะฮะ ความเร็ว 3.8 นอตก็เทียบกับ
3.9 ละ
10กว่า
4น็อตละ
4 นอต
4น็อตละ
4 นอตก็16
ตอนนี้4น็อตที่ยังเหลือคันเร่งอีกหนึ่งขีดนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ใช้แบตเตอรี่แค่24โวลต์ตอนนี้เป็น80ปอนด์ถ้าเราใส่36โวลต์เนี่ยเป็น100ปอนด์ไปได้เร็วกว่านี้อีกเยอะ
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแต่ถ้าเปลี่ยนแบต
เหนือเราก็ ไม่ต้องครับเปลี่ยนแบตก็ปอนด์ขึ้นละ ก็เดี๋ยวนี้พี่ดูนี่
เออ แม่แห่ โอ้โหของดีเมืองแปดริ้ว
โคตรสบาย cruise control ไม่ต้องใส่สายนะครับไร้สายใส่สายก็ได้ไร้สายก็ได้
ของ โอ้โหของดีเมืองแปดริ้ว
นี่ cruise control ทำงานนี่ไร้สาย
อันแน่
ได้หมด
อันแน่
ไหม
ของดีเมืองแปดริ้วครับ
จะไปไหนได้หมดเลย cruise control ก็ไร้สายนะครับอยากไปข้างหน้าไม่ต้องทำอะไรนี่กดปุ่มนี้
ไอ้ยะ
แล้วก็กดคันเร่ง
ไอ้
ไปแล้ว
ยะใครสนใจติดต่อไหนเนี่ย
ครับ
สนใจติดต่อไหน
ติดต่อร้านบาร่าครับโทรมาได้เลย 0899280888
ของดีเมืองแปดริ้ว
นี่ไม่ต้องทำอะไรครับวิ่งไปเฉยๆตามที่คันเร่งที่เราตั้งไว้ก็ตรงๆก็ตีปลาไปได้เรื่อยๆ
อ่า ตีปลาไปได้เรื่อย
ไม่ต้องทำอะไร
ไอ้
สบายโคตรตั้งตามเข็มครับมีเข็มบอกตอนนี้เข็มชี้ไป329องศามันก็จะวิ่ง349องศาครับไปเรื่อยๆตามที่เราตั้งไว้
ยะ อืม เออเว้ย
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับ
เมืองปลาขอนแก่นระเบิดแล้วทีเนี้ยเพราะลำนี้จะไปอยู่ขอนแก่นครับวันนี้จะลากกลั
นี่ฮะก็
บบ้านไปอยู่ขอนแก่น
ตอนนี้จอก็ทำงานร่วมกันนะครับสองจอเนี่ยจะเหมือนกันเลย มีดูแผนที่ได้ดู live scope เนี่ยก็คือดูจอเดียวกันได้เลยข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าข้างหน้าเห็นและข้างหลังไม่เห็นข้างหลังก็เห็นเหมือนกันตีได้ที่เดียวกัน
อ๋อ
อันนี้มันใช้ระบบลิงก์ด้วยกล่องสัญญาณ GMS 10นี่
ไอ้ยะ
สุดยอดแล้วเนี่ยสองจอนี้มันเหมือนกัน ครับ
ไปของดีเมืองแปดริ้วไปกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอดูแผนที่ก่อนดิเนี่ยอันนี้โหมด
ฮะ
side view ข้างหลังก็ดู side view ได้ไม่ต้องไปรอดูข้างหน้าเราดูเราไม่อยากดูกับข้างหน้าเราคนหน้าเราเบื่อคนหน้าเราก็ดูของเรานี่เห็นไหมสัญญาณอ๋ออันนี้ไม่ได้เอาหัวลงลืม
เบื่อคนหน้า อ๋อใช่ใช่หัวอยู่หัวอยู่บนอยู่
ว่าแล้วสีมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปเอาหัวลงให้ก่อน จะได้ดูสะดวกสะดวก
อ่าฮะ
หัวลงแล้ว ชัดแล้ว
อ่า ตอนนี้หัวลงแล้วลงมาละ
หัวอันนี้เป็นแบบ sounder ดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูอันที่เป็น clear view มันจะชัดกว่านี้นะครับนะ
อ๋อมีโหมดให้เล่นเลยใช่ไหม
นี้โหมด clear view โหมด clear view จะชัดมาก อันนี้คือโหมด
อ่ะถ้างั้นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับหัวเรือดิ
แต่โหมด clear view เนี่ยไม่ real time
ช้านิดหน่อย
โหมดที่ ใช่แต่อันนั้นคือ real time คือรูปปัจจุบัน
อ๋อ
ภาพปัจจุบันอันนี้มันจะช้ามันจะ delay สัก 3-4 วิ
อือฮึ
ซึ่งมันอาจจะเลยปลาไปแล้วเราตีไม่ถูกจุดแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเป็น live scope มันถูกจุดเลยเนี่ยถ้าเป็น clear view มันจะมาแบบนี้เลื่อนจอช้าๆแบบ
อ่ะ
sounder ทั่วไป
อ๋อเหมือน sounder ในเรือใหญ่
แต่เป็นสามมิติใช่มันก็จะช้าๆแต่ว่าเรือลอยไปละมันไม่เห็นปลาจริงๆแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม อือฮึ
live scope เนี่ยนี่เป็นแบบนี้เลย real time เลย
real time เลย
real time เลย เหยื่อลงไปก็เห็นเหยื่อปลากัดเหยื่อก็เห็นปลากัดเหยื่อแบบนั้นเลย
เดี๋ยวมึงเจอแต่มีคลิปแบบว่าหย่อนเหยื่อใส่ปากปลาใช่ไหม
ใช่หย่อนใส่ปากมาเลยเนี่ยมีปลาว่ายอยู่
เหมือนที่ป๊อปเคยเอาให้ดู
เยอะเลย
อือหือ
ก็ประมาณนั้นอันนี้ก็ side view ได้ด้วยอันนี้คือด้านข้างเรือทั้งซ้ายทั้งขวาได้ด้วย
อือหือ
ดูได้หมดสามารถซูมได้อีกต่างหาก
ซูมเลยด้วย
ซูมได้ด้วยนี่ไง
ตีอ่ะ
เราสงสัยตรงไหนเราก็ไปซูมดูเอ๊ะตรงนี้อะไรปลาหรือเปล่าหรือจระเข้
อ่า
เราสงสัยเราซูมดูได้ครับ
ไอ้อย่างนี้ก็ถ้าเกิดของหายก็รับเปิดรับบริการค้นหาของหายใต้น้ำใช่ไหม
ก็ไปอยู่ขอนแก่นอาจจะได้ใช้งานนะ
เออใครทำทอง10 บาทล่วงน้ำเนาะ
เขาอาจจะไม่เจอนั้นนะ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอครับ
มันเล็กไปเหรอ
มันเห็นแต่มันเราไม่รู้รูปร่างที่มันวางอยู่
อ่ะแต่ก็ยังดีกว่าไม่เห็นอะไรเลย
มันเห็นแค่มุมมองบางส่วนซึ่งเราต้องถ้าเราจินตนาการไปได้มันก็จะรู้
เออฮะ
เหมือนรีโมทเนี่ยหาตั้งทางเนี้ยพี่โอ๊ตไม่รู้หรอกว่ารีโมทแต่ถ้าหันทางเนี้ยคือรีโมทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ่ะก็
คือมุมมองที่มันส่องเข้าไป
ใช่ก็ยังมีโอกาสได้ค้น
หรือถ้าตั้งอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นรีโมทเราก็ไม่รู้เราเห็นทางนี้ถ้าเห็นทางนี้อาจจะรู้ว่าเป็นรีโมทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ แต่ก็มีโอกาสสุ่มหาว่าเอ้ยลองหยิบดูที่เผื่ออันนี้
ใช่แต่รู้ว่ามีวัตถุอยู่ตรงนั้นมีแน่นอนเห็นแน่นอนเนี่ยปลาเต็มไปหมดเลย
อ้าวมีวัตถุอยู่ข้างล่าง นั่นแหละ อ่าฮะ
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าปลาอะไรเฉยๆแล้วพอถึงเวลาเราจะตกจริงอะมันก็มีรูปร่างของปลามะ
ใช่ ปลารูปร่างเป็นสามมิติครับเป็นปลา รูปทรงก็สวายก็สวายชะโดก็ชะโดก็ปลา อะไรนะปลาบึกก็เป็นปลาบึกเลยครับขึ้นไปหา
ชิบหายแล้วชะโดต้องสะเทือนสิทีเนี้ย
ชะโดสะเทือนแน่นอนบอกเลย ปลากายก็สะเทือนครับปลากายเนี่ยดีที่สุดเลยเพราะมันลงแล้วมันอยู่ที่สามารถผ่านหน้ามาได้เลยตีเหยื่อผ่านหน้ารอได้เลยแล้วก็รู้ว่าเหยื่อเราอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ผ่านหน้าหรือไม่ผ่านไม่ต้องเดาว่าช้อนท้องผ่านหัวไม่ตรงๆเลยครับอันเนี้ยตรงๆเลยไม่กินคือไม่กิน
อืม ขี้โกงใช่ไหม
ไม่ได้โกงครับ
เราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
ไม่ได้โกงถ้าบอกว่าโกงก็ไปซื้อมาเหมือนกันจะได้ไม่โกงเท่ากัน
อ่าไม่ห้ามไม่ซื้อเออ
<laughs> ไม่ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ซื้อ
ถ้าจะซื้อซื้อที่ไหน
ซื้อที่ร้านบาร่าครับ
นั่นแน่
<laughs>
โอเคจบแล้วมั้งเนี่ยมัน การใช้งานเบื้องต้น
โอเคการใช้งานเบื้องต้นตามนี้
ป้ากลับเลยว่าจะได้
โอเคครับงั้นเรียบร้อยครับกลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณบ๊อบบาลาครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับ ของดีเมืองแปดริ้ว